ค่ะคุณผู้ชมคะและช่วงนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมมาดูวิธีการทำพายสับปะรดค่ะ และเราก็มีผู้ช่วยเพิ่มมาอีกหนึ่งท่านนะคะ สวัสดีค่ะ คุณป้าจรีวันค่ะ เป็นคณะกรรมการนะคะ
สวัสดีค่ะ
ของเอ่อกลุ่มหมู่บ้านค่ะ ขนมไทยขนมอบนะคะ วันนี้ก็จะมาทำพายสับปะรดให้เราดูค่ะ เริ่มจากตรงไหนก่อนดีคะ
เริ่มจากเราตวงแป้งตามตาม
ตามอัตราส่วน
อัตราส่วนนะคะ
ค่ะ
คือแป้ง สามร้อยห้าสิบ กรัม
สามร้อยห้าสิบกรัม
ค่ะ แล้วก็เนยสด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากรัม
เนยสดก็คืออันนี้คือรวมแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ รวมแล้วค่ะ
ค่ะ
ก็เอาทั้งสองอย่างนี้ผสมค่ะ
อ๋อแป้ง และเนยสด ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็จะเอาน้ำ หกสิบ กรัม
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็น้ำ หกสิบ กรัมกับน้ำตาล หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา
อันนี้คือเป็นสูตรเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเป็นสูตรผสมไว้ค่ะ
ที่ทำออกมาแล้วอร่อยมาก
ใช่ค่ะ
แล้วก็เมื่อเราเอาน้ำตาลเอาน้ำตาลกับน้ำผสมกันเสร็จก็เราก็จะมาเททีละนิดกับแป้งกับเนยที่เราผสมแล้วก็นวดนวดให้เข้ากัน
ค่ะ
เสร็จแล้วต่อไปเราก็จะเคาะไข่
ค่ะ ค่ะ
ไข่นี้จะใช้หกฟองนะคะ จะใช้แต่ไข่แดงนะคะ
เป็นสูตร
ค่ะ เป็นสูตรใช้หกฟอง
แล้วทำยังไงถึงจะมี
อ๋อ
ลูกเกา
กลิ่นสับปะรด
คือกลิ่นสับปะรดนี่คือมันจะเป็นสับปะรดกวนที่เราซื้อสำเร็จมา
สับปะรดนี่มัน
อ๋อค่ะ
แล้ว เพราะว่าสับปะรดกวนที่เราซื้อสำเร็จมาแล้วจะเป็นลักษณะนี้นะคะ
ค่ะ
เพื่อมาปั้นเป็นก้อนๆให้มันเป็นไส้ลักษณะใช่
พาย
นะคะต้องใช้ช้อน
ใช่เพราะว่าแล้วไข่ส่วนอัตราไข่ตรงนี้คือเราจะแบ่งเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งคือใส่เข้าไปในพายบางส่วนบางส่วนนี้เราจะต้องไว้ทาที่หน้าขนมเพราะไข่นี้มันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องมาใส่ในนี้ทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นแค่หนึ่งในอัตราส่วนเท่านั้น ตัวนี้เราก็จะพักไว้สามสิบนาทีเพื่อรอให้แป้งนุ่ม
ต้องพักด้วย
ช่วง ใช่ค่ะประมาณสามสิบนาทีค่ะเพื่อรอให้แป้งนุ่มและช่วงที่เรารอก็เขาก็จะมาปั้นให้สับปะรดไส้สับปะรดให้เป็นก้อนกลมๆตรงนี้เพื่อเป็นก้อนๆก่อนหรือไม่ก็ก็เขาพักเอาไว้ซึ่งถ้าว่าอัตราส่วนที่เราทำจริงๆถ้าตามออเดอร์สั่งเราจะต้องวันนี้เราปั้นเฉพาะไส้พรุ่งนี้เราถึงเริ่มมาทำแป้งกัน
อ๋อ ค่ะอ๋อ
ไม่งั้นมันไม่ทันไอ้ตรงช่วงตรงนี้
ค่ะถึงจะออกมาเป็นพายสับปะรด
จ้ะ ใช่
ค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากเมื่อสักครู่นี้เราพักแป้งทิ้งไว้สามสิบนาทีเพื่อให้แป้งนุ่มตอนนี้ค่ะแป้งได้ที่เรียบร้อยแล้วนะคะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของการปั้น สับปะรดกวนนะคะเป็นก้อนๆมีแผนกปั้นแล้วก็มีแผนกห่อ ค่ะก็จะมีหลายๆรูปแบบด้วยกันค่ะเราจะเห็นได้นะคะแต่ว่านี่คือยังไม่อบค่ะก็จะเป็นสีแบบนี้นี่คือสดๆเลยนะคะเป็นวัตถุดิบ นี่ค่ะคุ้นตากันบ้างหรือเปล่าคะ นี่แล้วก็นี่วิธีการทำค่ะ นี่ค่ะ นี่คือก่อนที่จะออกมาเป็นพายสับปะรดนะคะเข้าสู่เตาอบแล้ว อ่าเข้ายังไงคะ
เอาไฟล่าง ความร้อนนี่จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบองศาเซลเซียส
สองร้อยห้าสิบองศา
ก็ใช้เวลาแค่ยี่สิบนาทีเราก็จะได้ได้พายร้อนๆออกมาทานพร้อมกาแฟแล้ว
ค่ะ เดี๋ยวเรารอยี่สิบนาที
จ้ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่เรานำเข้าเตาอบนะคะยี่สิบนาทีค่ะออกมาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้หน้าตาน่าทานมากเลยนะคะเหลืองๆนี่คือไข่ที่เรานำไปแต้มก่อนที่จะนำเข้าตู้อบค่ะ
นี่ค่ะจำหน้าตาตัวเองได้น่าทานไหมคะทำเองทานเอง
เรียบร้อยแล้วค่ะแล้วเสร็จหลังจากนี้ก็สามารถที่จะนำบรรจุถุงแล้วก็นำไปจำหน่ายให้กับผู้บริโภคได้อีกด้วย ค่ะคุณผู้ชมคะและที่เราเห็นอยู่นี้นะคะก็คือเครื่องหมายที่การันตีว่ากลุ่มแม่บ้านขนมไทยขนมอบหมู่ห้าบ้านตาตึงทะไหงนะคะที่นี่เรียกได้ว่าคุณภาพจริงๆเดี๋ยวจะมาถามคุณพี่ว่าได้รับรางวัลอะไรกันบ้างค่ะ
ค่ะก็จะมีเป็นมาตรฐานอุตสาหกรรมหรือเรียกย่อๆว่ามผช
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอันดับแรกก็คือกลุ่มก่อนที่จะมาเป็นโอท็อปได้จะต้องมีมาตรฐานตัวนี้รองรับว่าสินค้าเราได้มาตรฐานจริงๆต่อมาก็จะเป็นมจกห้าด้าน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเป็นมจกห้าด้านนี่คือมาตรฐานบริหารจัดการวิสาหกิจชุมชน
ค่ะ
ห้าด้านเป็นเป็นอ่า เครื่องหมายการันตีที่เราได้แล้วก็ยังมีพวกใบดาวดาวนี่คือเราได้ตั้งแต่สองดาวสามดาวสี่ดาวและของปีนี้คือใบดาวเรายังไม่ตกออกมาเพราะว่าเขากำลังทำบันทึก
ค่ะ
ให้
ค่ะ
ก็เลยยังใบดาวยังไม่ไม่ไม่ตกลงมา
ค่ะ
แล้วก็จะมีการออกแบบบรรจุภัณฑ์ดีเด่นชนะเลิศของปีห้าศูนย์
อ๋ออืม
ค่ะที่ได้รางวัลตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ ก็คือนี่คือสิ่งที่การันตีว่ากลุ่มแม่บ้านขนมไทยขนมอบนะคะ ได้รับรางวัลมาเยอะขนาดนี้ก็คือต้องผ่านอะไรมาหลายๆอย่าง
ใช่ค่ะ
แล้วก็กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ โอ้โห เราก็ต้องขอขอบคุณวันนี้ขอบขอบคุณมากๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับพี่เบญจวรรณที่ให้ความรู้กับเรา แล้วก็ขอบคุณสำหรับพี่ๆทุกๆท่านที่วันนี้ให้ความร่วมมือดีมากๆเลยทำให้รายการของเราเนี่ยดูมีสีสันแล้วก็ได้รับประโยชน์เกี่ยวกับขนมไทยแล้วก็ขนมอบอย่างมากมาย วันนี้ขอบคุณสำหรับพี่เบญจวรรณมากเลยนะคะ
เช่นกันค่ะ
สำหรับประธานกลุ่มแม่บ้านขนมไทยขนมอบ
ค่ะ
ส่วนคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะ อยากจะมาดูวิธีการผลิตสดๆ ก็ได้เหมือนกันพี่เบญจวรรณยินดีให้ความรู้นะคะ
ได้ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับพี่เบญจวรรณแล้วก็ทีมงานทุกๆท่านด้วยนะคะ รวมไปถึงพี่ๆที่กำลังทำขนมอยู่ตอนนี้ แล้วก็จริงๆแล้วเรารอขนมอยู่ด้วยอ่าเดี๋ยวจะมาปิดท้ายกับภาพขนมนะคะเยอะแยะมากมายจากที่นี่ด้วยค่ะ
ใช่
และเดี๋ยวช่วงนี้นะคะ ดิฉันคงจะต้องส่งคุณผู้ชมนั้นไปอยู่ในช่วงของสุขภาพดีกว่า ช่วงสุขภาพนะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องอะไรนั้นต้องรอติดตามชมช่วงหน้าค่ะ